Meu Deus do céu, Jefinho! Olha isso!
我操！啊！我操！
หญิงสาวคนนี้ว่าจะออกไปซื้อของกินจึงได้ลงลิฟต์ของคอนโดไปซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะต้องเจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเพราะหลังจากที่เข้าไปแล้วลิฟต์มันก็ทำงานแล้วลงไปด้านล่างแต่มันก็ลงมาตั้งหลายชั้นแล้วเธอจึงเอะใจว่าทำไมถึงนานนักในทีแรกก็คิดว่าลิฟต์อาจจะเสียจึงได้กดขอความช่วยเหลือแต่ลิฟต์ก็ยังไม่หยุดทำงานและยังคงลงต่อไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นมันก็ได้สั่นเหมือนอาการลิฟต์ตกทำให้เธอคนนี้เกิดอาการกลัวมากจนในที่สุดมันก็ได้หยุดนิ่งและได้เปิดประตูออกแต่บริเวณด้านนอกนั้นในตอนนี้กลับดูมืดสนิทเธอเดินออกไปอย่างกล้ากลัวอาจเพราะกลัวลิฟต์จะตกลงไปมากกว่านี้ซึ่งเธอก็หายตัวไปนับตั้งแต่วันนั้นและลิฟต์ชั้นดังกล่าวเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าไม่มีอยู่จริง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งมีเหตุการณ์โพลเตอร์ไกสต์เกิดขึ้นบานประตูหลายบานได้ปิดเปิดกระแทกอย่างรุนแรง จนเมื่อเขาคนนี้ได้หันหน้าไปตรงทางเดินเจ้าตัวก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดขาวกำลังยืนนิ่งอยู่ ละสายตาไปเพียงครู่เดียวเมื่อหันกลับไปเธอก็หายไปแล้วก่อนที่ไฟในโรงแรมจะดับไล่ลงมาทีละดวงและเมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้งหญิงคนดังกล่าวก็เข้ามาใกล้มากขึ้นพอไฟดับลงอีกก็มีเสียงประหลาดดังตามมา จนกระทั่งที่คนถ่ายคลิปได้เห็นผู้หญิงคนนั้นคลานห้อยอยู่บนเพดานและพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว เขาจึงได้วิ่งหนีเข้าลิฟต์กะจะเอาตัวรอดไปให้พ้นแต่ผีตนนั้นก็ยังคลานตามเขามาอย่างไม่หยุดโชคดีที่ประตูลิฟต์ปิดลงได้ทันเวลา ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายเพราะจู่ๆก็ดูเหมือนว่าประตูลิฟต์จะถูกง้างออกด้วยอะไรบางอย่าง ทำให้ชายหนุ่มลุกลี้ลุกลนทำอะไรไม่ถูกได้แต่ส่งเสียงสั่นกลัวแต่ท้ายที่สุดแล้วประตูก็ไม่สามารถเปิดออกได้และลิฟต์กำลังพาเขาหนีลงไป แล้วจู่ๆไฟในลิฟต์ก็เริ่มติดติดดับดับหลังจากนั้นก็มีเสียงครวญครางดังอยู่ข้างๆเมื่อเขาได้หันไปมองก็พบกับผีตนนั้นที่ยืนอยู่และผีตนดังกล่าวก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายเขาอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นชายคนนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง จะว่าไปแล้วคลิปมันก็ดูเหมือนกราฟิกหรือไม่ก็เกมมากแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกับคลิปที่เจอในอินเทอร์เน็ตแล้วคุณผู้ชมถ้าได้เจอแบบนี้จะรับมือยังไงดีครับ หญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งได้ลุยเดี่ยวเข้าไปสำรวจในอาคารร้างตั้งอยู่ในเมืองกวางโจวซึ่งที่นี่เป็นโรงแรมเก่าและถูกปิดตายมานานมากแล้วในประเทศจีนมีหลายมณฑลที่ถูกทิ้งร้างเหตุผลก็เนื่องมาจากพิษเศรษฐกิจแต่คนในเน็ตก็บอกเอาไว้ว่าที่นี่มีผีสิงอยู่จำนวนมาก เมื่อสำรวจไปได้สักพักเธอคนนี้ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น เสียงนั้นดังอยู่หลายรอบขณะที่กำลังสำรวจหาต้นเสียงบานหน้าต่างด้านหน้าก็เลื่อนเปิดเองอย่างน่าขนลุกตามมาด้วยเสียงบางอย่างที่ดูคล้ายกับเสียงของตก
谁？谁？你们刚才有没有听见什么什么？ <laughs> 我操！
จนมาถึงช่วงท้ายของคลิป เธอก็เห็นอะไรบางอย่างไกลๆ จึงได้ซูมกล้องเข้าไปดู ก่อนที่จะเห็นกับใบหน้าของบางสิ่งที่ค่อยๆลอยออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนมาก หญิงสาวกล่าวว่าใบหน้านั้นมันลอยอยู่บนกลางอากาศ และทำให้เธอตกใจกลัว จึงต้องรีบหนีออกมาโดยทันที ก็นับว่าใจแข็งกว่าผมมากแล้วนะครับ
我操！我操！啊！我操！啊！我操！
กลางดึกคืนหนึ่ง น้องคนเล็กตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่ แล้วก็เห็นพี่ๆสองคนกำลังนั่งเหม่อลอย ถามอะไรก็ไม่ตอบ คิดว่าอาจจะแกล้งกันอีกแล้ว จึงได้ถ่ายคลิปเอาไว้ฟ้องแม่ จนเมื่อหันกล้องไปทางตู้เสื้อผ้า ก็พบกับใบหน้าของคนที่กำลังจ้องมองมาจากด้านใน
Es lo que me temía. La verdad es lo que me temía y no sé qué hacer. No se pueden dormir. Y vean, aquí está, pero cuando yo trato de abrir.
ด้วยความสงสัยว่าสิ่งของอะไร ทำไมมองผ่านกระจกแล้วเป็นแบบนี้ เขาจึงเดินเข้าไปและเปิดตู้เสื้อผ้าดังกล่าว แต่ทว่าด้านในกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรที่ดูคล้ายกับใบหน้าของคนได้เลย หรือนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ทั้งสองคนของเขากำลังช็อก
Y vean, aquí está, pero cuando yo trato de abrir, no hay nada.
ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บ ชายหญิงชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่งได้เดินทางไปที่สวนสาธารณะ พวกเขารู้มาว่าที่นี่มีเรื่องอาถรรพ์มากมายเกิดขึ้น และมีคนมาจบชีวิตตนเองที่นี่บ่อยมาก เดินกันไปได้เพียงครู่เดียว จังหวะนั้นเองก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ทำเอาทั้งสองถึงกับหยุดชะงักไป หลังจากนั้นเพียงไม่นาน เสียงดังกล่าวก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งชายคนนี้จึงบอกให้หญิงสาวปิดไฟเพื่อรอดูว่ามีอะไรจะเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างก็ยังคงเงียบ
あ、グラウンド。
あ、本当だ。な、今の。
聞こえんかった今。
え？
ちょ、ライト消して。
จนกระทั่งที่พวกเขาได้เดินต่อไปแล้วก็พบกับรูปร่างของบางสิ่งอยู่ไกลๆ สิ่งนั้นดูคล้ายกับคนที่กำลังวิ่งอยู่ด้านหน้าอย่างรวดเร็ว
あ、お、え、お、
え、え、なん？
จากนั้นทั้งคู่ก็ไปเจอเข้ากับเชือกเส้นหนึ่งที่ถูกผูกติดเอาไว้กับต้นไม้คาดว่าน่าจะเคยมีคนใช้มันจบชีวิตตนเอง ต่อมาจังหวะที่กำลังสำรวจกันอยู่นั้นก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นอีก
え、そこにおったんかね。
いや、そうやろ。
え、え、もしかして、しようとしちょったかね。
やろうね。
จนมาถึงในช่วงท้ายที่หญิงสาวรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหน้าพอลองไปเช็คดูก็ไม่เจอกับสิ่งใดแต่ทั้งคู่ก็รู้สึกขนลุกและสัมผัสได้ว่าที่นี่มันอันตรายเกินไปจึงขอหยุดการสำรวจไว้แต่เพียงเท่านี้ การขับรถในตอนกลางคืนย่อมเป็นอันตรายมากกว่าในยามปกติเพราะด้วยถนนหนทางที่ค่อนข้างมืดบวกกับบรรยากาศทำให้หลอนดูน่ากลัว โดยในคืนนั้นชายคนนี้ได้ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านในช่วงตีสามหลังจากที่เขาไปงานปาร์ตี้มาอย่างฮาเฮจนเมื่อขับมาถึงตรงสะพานและกำลังจะเลี้ยวรถชายหนุ่มก็ถึงกับผงะในสิ่งที่ได้เจอ เนื่องจากข้างๆสะพานนั้นมีคนแปลกหน้าคนหนึ่งโผล่ออกมาและดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกแน่นอนว่าเขาไม่จอดอยู่แล้วมีแต่บิดหมดปลอกในเวลานี้ หากลองสังเกตดูแล้วคนแปลกหน้าคนนั้นก็ดูเหมือนคนใส่หน้ากากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแกล้งกันแบบนี้ก็ถือว่าไม่น่ารักยังไงซักก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเพราะอาจจะเป็นโจรที่คอยดักปล้นก็เป็นได้โจรเดี๋ยวนี้ก็สารพัดจะหาวิธีมานะครับ คืนนี้เมย์ได้ออกเดินทางอีกครั้งเขาวางแผนไว้ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อไปสำรวจในสถานที่ผีสิงในฮอกไกโด ขับรถมาถึงจุดแรกซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ที่ตั้งตระหง่านเขาได้ข้อมูลมาจากในเน็ตว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีผีสิงเยอะมาก ซึ่งจู่ๆอุปกรณ์ที่อยู่ในกระเป๋ามันก็ได้ส่งเสียงขึ้นมาแทบจะทันทีเหมือนจะพยายามบอกว่าผีมีอยู่ที่นี่จริงๆ
まあ、一応ね、記念碑も心霊スポットって言われてるんで、ちょっと一回止まりましょうか。え、え、スピリットボックス。
ชายหนุ่มได้ขับรถต่อไปยังจุดที่สอง โดยที่นี่เป็นห้างสรรพสินค้าที่ถูกปิดร้างไปนานมากแล้ว เมย์เดินเข้าไปด้านในเพื่อตรวจเช็คว่ามีใครอยู่หรือไม่ ในตอนนั้นเขาบอกว่าได้ยินเสียง เหมือนเสียงของผู้หญิงดังมาจากด้านนอก เขารู้สึกว่าที่นี่อันตราย เลยต้องรีบออกมาก่อน จังหวะที่กำลังเดินไปที่รถ ระหว่างนั้นเอง เขาก็บอกว่าเห็นใครบางคน จึงรีบขึ้นมอเตอร์ไซค์และหนีไปสำรวจที่จุดอื่นแทน
ボロボロ、これどうやったらこうやってなっちゃうんだろう。窓枠とかも。で、今なんか外からね、女の人の声みたいなの聞こえた気がしたんですよね。びっくりした、びっくりした。なんか人がいたのかと思った。ちょっと待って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 。マジでやばいぞ。ちょっと、早く次のところ行こう。
โดยในสถานที่ต่อมา เมย์บอกว่ามันคือปล่องไฟที่ลือกันว่าจะมีคนยืนอยู่ด้านบน ชายหนุ่มจึงได้จอดรถแล้วลองเดินไปสำรวจดู แต่ในขณะนั้นเองก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้เมย์ต้องรีบวิ่งหนี โดยที่ยังไม่ทันได้สำรวจเลยด้วยซ้ำ
煙突ですね。煙突のてっぺんに人が立ってるってことなんですけど、立ってないですね。あれがてっぺんです。こんばんは。
จนมาถึงจุดสุดท้ายของค่ำคืนนี้ นั่นก็คือโรงพยาบาลร้าง ซึ่งเขาได้บอกว่าที่นี่แกลนที่สุด และเพียงแค่อยู่ด้านนอก เมย์ก็บอกว่ารู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ จากนั้นก็ได้ยินเสียงคนคุยกันดังอยู่ด้านใน ลองใช้เครื่องมือสื่อสารกับวิญญาณ แล้วจู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังขึ้น ทำให้เขาไม่ไหวแล้ว ภารกิจสุดท้ายจึงยุติแต่เพียงเท่านี้
こんばんは。夜遅くにすいません。本当にごめんなさい。あの、これ終わったらもうすぐに帰るんで、少しお話できますか？だ。ごめんなさい、もうダメだ。無理です。お邪魔しました。すいません。ありがとうございました。夜遅くに。
วินรู้สึกว่าตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ แต่เจ้าตัวเองก็ไม่แน่ใจ จึงได้ตั้งกล้องเอาไว้เพื่อสังเกตการณ์ หลังจากนั้นเขาก็ได้นั่งเล่นเกมต่อ จนกระทั่งได้มีเงาดำเดินผ่านประตูไป ชายหนุ่มที่สังเกตเห็นด้วยหางตาจึงได้ลุกขึ้นแล้วไปตรวจสอบดูขณะนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นตามมาด้วยเสียงกระแทกที่ดังไปทั่วบ้านก่อนจะมีเหตุการณ์พอลเตอร์ไกส์เกิดขึ้นเช่นกล่องทิชชู่บนโต๊ะที่กระเด็นเอง
If you're walking by my office, I want you to knock it off. Holy.
Is that you making all that noise back there?
ต่อจากนั้นบานประตูของห้องด้านหน้ามันก็ได้ปิดเองจังหวะที่วินกำลังเดินไปดูนั้นบานประตูก็มีเสียงเคาะดังออกมาคล้ายกับว่ามีใครอยู่ในนั้น อีกเพียงไม่กี่วินาทีบานประตูก็ได้เปิดออกเองอีกรอบทำเอาวินตัวสั่นไปหมดแล้วหลังจากนั้นก็มีร่างสีดำโผล่ตัวออกมาจนชายหนุ่มคิดว่าน่าจะเป็นผีเขาจึงได้สั่งให้ออกไปจากบ้านของเขาบ้านหลังนี้จะต้องมีเขาอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น
This thing's always closing doors. You need to get out. Dude. Will you knock it off, please?
You gotta get out.
You're, you're gonna lock yourself in the laundry room again? You're not leaving?
แต่รูปร่างสีดำดังกล่าวก็ยืนนิ่งอยู่ในห้องก่อนที่บานประตูนั้นจะถูกปิดลงไกลกันนั้นเก้าอี้ตัวหนึ่งได้ขยับใกล้เข้ามาหาวินจนเขาผวาและทำอะไรไม่ถูกก่อนที่กล้องจะตัดไปไม่รู้ชะตากรรมของเขาว่าหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
You gotta get out.
You're, you're gonna lock yourself in the laundry room again? You're not leaving? You're not gonna take
ทีมงานช่อง Chamos พากันไปยังบ้านพักคนชราร้างที่นี่มีตำนานเกี่ยวกับภารโรงที่เคยมีชีวิตอยู่ที่นี่แต่ว่ากันว่าเป็นคนเสียสติและได้ทำการฆ่าชีวิตผู้หญิงไปหลายคน ภารโรงคนนี้ชอบนำน้ำกรดไปสาดใส่หน้าของเหยื่อว่ากันว่าผีของภารโรงเองก็ยังคงวนเวียนและคอยรังควานผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้จนสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงไป ยังไม่ทันจะได้เริ่มสำรวจดีดูเหมือนว่าพวกเขาจะสังเกตเห็นใครบางคนกำลังจ้องมองมายังพวกเขาจากด้านในทั้งหมดจึงพากันเข้าไปตรวจสอบดู
Meu Deus.
Filho, olha lá, já tem ele, cara. Na entrada lá já, velho. Meu Deus, cara.
จนหนึ่งในสมาชิกได้สังเกตเห็นว่าผีภารโรงได้อยู่บริเวณบานหน้าต่างและเหมือนว่ากำลังปีนเข้ามาหาพวกเขาเหล่าทีมงานตกใจมากไม่คิดว่าจะเจอกันเป็นๆแบบนี้ทั้งหมดจึงรีบใส่เกียร์หมาออกมาทันที
Apareceu ali ou não? Não, ali como é? Flutuando, será? Não, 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 foi ali, ó. Tenho certeza que foi ali. Meu Deus do céu, Jefinho! Olha isso! Olha lá, cara! Meu Deus do céu, cara!
ชายหนุ่มคนนี้มักจะเจอกับเหตุการณ์แปลกๆในบ้านก่อนหน้านี้มีทั้งเหตุการณ์โพลเตอร์ไกสต์รวมไปถึงเงาดำที่ผ่านไปมาในหลายต่อหลายจุดและในวันนี้เขาก็ได้เจอกับเรื่องราวดังกล่าวอีกหน เพราะในขณะที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่เขาก็ได้ยินเสียงกระแทกดังขึ้นเมื่อลุกขึ้นไปดูที่ครัวชายคนนี้ก็เห็นส้อมที่ตกอยู่บนพื้นและลิ้นชักของตู้ก็เปิดออกเองตอนแรกก็คิดว่าคงไม่มีอะไรจึงได้เก็บของและพยายามกลับไปนั่งดูทีวี
What the fuck? God damn it. This is getting old.
แต่จังหวะที่กำลังนั่งลงแล้วก็มีร่างของใครบางคนซึ่งกำลังสะท้อนผ่านจอทีวีเขาตกใจสะดุ้งแล้วรีบหันกลับไปมองแต่ก็ไม่พบเจอใครอยู่ตรงนั้นเลยเล่นเอาชายหนุ่มร่างใหญ่ขนลุกขนพองไม่ไหวนะครับถ้าจะเจอผีอยู่ในบ้านแบบนี้
Shit! Shit! What the fuck?
ก่อนจะจากกันไปนะครับผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอนหรือเรื่องเล่าแนวหักมุมและ animation ที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้านรวมไปถึง animation ที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ